อ่าสวัสดีครับน้องๆทุกคน ก็นะครับเราเดินทางมาถึงนะครับ The iON Quiz อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าโจทย์ข้อนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็นะฮะจากโจทย์ครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาค่า วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับอ่าซึ่งก็คือถามว่า วี หนึ่ง และ วี สอง เนี่ยสอดคล้องกับสมการในข้อใดนะครับ ก็คือข้อโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นข้อ choice นะครับสามข้อตรงนี้นะฮะโอเค เนื่องจากว่านะครับโจทย์เนี่ยกำหนดมาเป็นแรงดันโหนดนะครับแล้วก็กำหนด reference node มาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับบีบมาแล้วนะฮะว่าเอออยากให้เราเนี่ยใช้วิธีการโหนดนะครับในการวิเคราะห์นะครับนะ ก็โอเคครับเราจะมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง วี หนึ่ง และ วี สอง กันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็จะเห็นว่านะฮะมีโหนดนะครับอยู่โหนดหนึ่งนะครับก็คือโหนดตรงกลางตรงนี้นะฮะที่ไม่มีชื่อครับเราตั้งชื่อเพิ่มเข้าไป นะครับพี่ตั้งชื่อว่า วี เอ็กซ์ นะฮะ โอเค ตั้งสมการครับผม เราจะพบว่านะครับกระแสที่วิ่งเนี่ยนะครับมันวิ่งจาก วี หนึ่ง ไป วี เอ็กซ์ ถูกไหมนะครับอ่ะเราก็ตั้งสมการนะ I นะครับมีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง ลบ วี เอ็กซ์ นะครับส่วนด้วย หก นะฮะอ่านี่คือสมการกระแสนะครับที่ไหลผ่านตัวต้านทาน หก โอห์ม นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับแหล่งจ่ายนะครับแหล่งกำเนิดความต่างศักย์แปดโวลต์เนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางระหว่าง วี เอ็กซ์ แล้วก็ วี สอง นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างอีกสมการได้ว่า แปด นะครับมีค่าเท่ากับ วี เอ็กซ์ ลบ วี สอง นะครับอันนี้ก็เป็นสมการความต่างศักย์ปกติ นะครับอ่ะจากนั้นจัดรูปครับ วี เอ็กซ์ นะฮะก็จะมีค่าเท่ากับ แปด บวก วี สอง มองสมการด้านบนครับเป็นสมการที่หนึ่งครับสมการนี้เป็นสมการที่สองฮะ เอาสองแทนในหนึ่งครับ อ่าเอาสองแทนหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะได้ว่า I นะครับมีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง นะครับลบ วี เอ็กซ์ ซึ่งก็แทนด้วย แปด บวก วี สอง นะฮะทั้งหมดนี่ครับผมส่วนด้วยหก อ่าจากนั้นโยกหกขึ้นไปคูณ i ครับก็จะเป็น หก ไอ มีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง ลบแปดนะครับแล้วก็ลบ วี สอง อ่าโอเคครับจัดรูปให้อยู่ในเทอมของ วี หนึ่ง ครับอ่าให้ วี หนึ่ง เนี่ยอยู่คนเดียว นะครับเราก็จะได้ว่า วี หนึ่ง นะครับมีค่าเท่ากับ หก ไอ นะครับบวก แปด บวก วี สอง นะครับอ่าเป็นคำตอบนะฮะในข้อนี้อ่ะเราก็ลองดูครับว่าโอเคสิ่งที่พูฟออกมาเนี่ยนะครับมันตรงกับสมการในข้อใดนะครับตรงนี้ อ่ะนะครับซึ่งคำตอบที่ได้นะครับก็คือข้อ A นั่นเองนะครับอ่านี้ก็เห็นน้องๆหลายคนนะครับเข้ามา แสดงนะครับแสดงวิธีคิดนะครับอ่าก็ทำถูกต้องกันหลายคนนะครับก็มีหลากความคิดนะครับหลากความเห็นนะฮะว่าโอเคครับในส่วนของพี่มาร์คเนี่ยนะครับก็จะขอแสดงเป็นวิธีการโหนดนะครับตรงนี้อ่าใครไม่เคยเห็นวิธีนี้นะครับก็ เก็บไว้นะครับเป็นกรณีศึกษานะครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้าไปอีกละกันนะครับเพราะว่าเท่าที่สังเกตหลายคนก็ไม่ได้คิดแบบนี้นะครับแต่ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกนะครับในการคำนวณนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ